สบาย
สบายดี
ดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าคลิปนี้ก็มากับลูกๆหลานๆทุกคนเอ้ย <laughs> อันมื้อนี้พวกเราจะพากันไปเก็บผักทุกคนเอ้ยก็ได้พากันมาเปิดคลิปอยู่ทางอันท้องไห้ท้องนา <laughs> อยู่ตามกลางนา <laughs> ว่าใหญ่ <laughs> เกี่ยมเกี่ยมเบิ้งตัวเองเด้อเกี่ยมเบิ้งตัวเองอยู่ทางช่อง YouTube เด้อถ้าเบิ้งอัน
เบิ่งอยู่เฟซก็ได้นะ
ไป ไปเบิ้งอันเอ้ยนกอันเอ้ยนกที่เอาลง YouTube เราไปเบิ้งว่าผู้ใดอีงามก่อนกันแม่นเอ้ยนกผู้งามกว่าหมู่บ่หรือว่าแม่นอันผู้ใดไปเบิ้งไว้เด้อเกี่ยมเบิ้ง <laughs> มื้อนี้ก็พาลูกหลานทุกคนเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้สาวนกอันได้ออกมานอนบ้านเนาะได้ออกมาอยู่ทางบ้านพ่อแม่พี่ก็ได้พาลูกพาหลานไปซอกหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละตามท้องไร่ท้องนาเนาะเพราะว่ามีอ่าช่วงหน้าแล้งเนาะช่วงหน้าแล้งนี่เขาเจ้าอันอ่าปลูกผักปลูกผักบัวผักเทียมแล้วเพิ่นก็อันมีผักกาดผักอีหยังนะเพิ่นปลูกมาแล้วมันอันมีมักแก้มันได้คุลงกลางนาเนาะมันก็จะแตกเป็นอันหน้านี้หน้าฝนมาแล้วมันก็จะแตกเป็นเบียน้อยเป็นหิดน้อยมาเนาะสาวนกก็จะพาลูกๆหลานๆไปเก็บทุกคนเอ่ยอ่ะเดี๋ยวภาพบรรยากาศนั้นจะเป็นแนวใดก็รับชมไปพร้อมกันทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดนี่แล้วเนาะหุ่นงานอันพ่อแม่ของสาวนก คลิปนี้ก็จะมีอันไลน์เด้อทุกคน <laughs> อ่างานพ่อแม่ของสาวนกจะอยู่หันเนาะแต่บนเขาปลูกผัก เก็บผักก็จะอยู่หันเพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนาะพ่อแม่ของสาวนกก็ได้มาปลูกผักนำเขาเจ้าเป็นกลางหน้าของเขาเจ้าทุกคนเอ้ยเป็นอันเอ่อปลูกผักบัวผักเทียมเนาะเพิ่นปลูกผัก แต่ตอนนี้เพิ่นก็กู้ไปเบิดแล้วแหละเนาะกู้ผักไปเบิดแล้ว แต่มันมันจะมีเอ่อแกนมันเนาะ
เขานี่เป็นคนแล้ว
แกนหรือมากมันโอ้เขาหาหน่อไม้อยู่หั่นนี่ละหนู
เอ้ยดึงบ่
เออ
อู้
ไปเฮาไปเก็บผักเฮาน่ะ
พักมันได้อ่อนเลย
<coughs>
มันเด็ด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 
อ้อมเอา อ้อมคือซีนน่ะ
ฮะ
อ้อมคือซีน
นั่งแล้ว
อืม
เอาบนนั่นเนาะ
เบิ่งเฮาเฮาไปเก็บอันหักอันนี้ก่อนอย่าอันเบิ่งเด้ออย่าเหยียบเด้ออย่าทุกคนเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเอ้ยนกจีให้
นั่น
เอฟ ซี ได้เบิ่งผักก่อนนี่เป็นฮีทผักเบิดเนี่ยแปลว่าเขาจะเอามาเก็บเลยเนาะเขาจะเอามาเก็บเหรอเหยียบไปเด้อันนี้สนุกจะพาทุกคนมาเก็บเอาผักกันจองผักอันเอ่อผักเทิกอยู่ทางนี้มาผักเทิกมักอัน อ่าศัพท์บ้านของสนุกก็คือว่าเอิ้นมักขี้ตูดนั่นแหละเนาะ
เด็ดเอามานี่บอก
อืมบ่เอาเนี่ย
ที่มันหัก
หักเนี่ยแต่ว่ามันอันมันอยากคม ก็เลยบ่เอา ไปเก็บน้ำกัน
เอาป้าทิ้งเออคน
อืมมาเก็บน้ำกัน อืมอุปกรณ์เขาก็
เอาอันนี้วาง
เบิ่งอัน ห้องย่างอันนี้เอ้ยนกจะไปเก็บอัน หักอันตัวนั้นใส่ เอาไปคั้นส้มอันนั้นน่ะ หักอันเฮาเอิ้นหักกัดคิ้ว
สบายน้ำเราจะโปลาปายานะโอ้ยมากู
เฮาเก็บหักกันจองนี่ก่อนเนาะนี่ หักกันจองอันนี้น่ะ
ไม่สั่งเกี่ยว
เด็ดเอาเลย
เด็ด
ป้าดผักซี่เฮาบ่ได้เอาห่งย่างมาโน่ ติผู้ใดเอิ้นติ
หัวเขาเอิญดูแค่
แม่นอันแม่นเขาเอิ้นไอติบ่
เอาแค่
เออ เขาเอิ้นไปเที่ยวลิ้นน่ะเนาะ
น่าอยู่แค่หัวยัง
เออ
เด็ดอันห้าเออเด็ดอันนี้เด็ด
ที่เด็ดแม่ติ
ตี ยาว
<laughs>
เด็ดเสียเออ เดี๋ยวอันนี้มันหักบ่
ฮักนี่บ่เอา
เออเอาบดไหน
เฮาเอาไปนึ่งไปอู้เฮ็ดแนวใดก็ได้
อันนี้ อันนี้มันหักบ่
โดยแม่น
อ๋อเอาไปนี่เดี๋ยว งามบ่อันนี้มันแค่แม่เสร็จให้ยังว่าเป็นยัง
อืม พาลูกพาหลานมาเก็บผักทุกคนเอ้ย
ทำสี่เอาไปโซ่กล่องขอบน
อืมเก็บเลย เออเก็บแล้วก็เอามาโซ่รถแล้ว
อันนี้เอาแต่บ่เอาเก็บกำเลยละค่อยโซ่
อืมได้ลูก อันแล้วเด็ดหางมันออกฮะ กกย่างแล้ววะ
นี่ก็เสร็จเหยียบก็ก็งี้งังเหยียบ
เก็บไม่ได้
เก็บเนี่ย อันนี้เอาวะ
เออน่ะมี
อันก้อนนี้เฮาอันเฮาเอาเก็บอันเก็บอันนั้นหมด
นัวตุกกก ยังแม่
เอาไปเฮ็ดซุ้มเฮาเอาหักกันจองอยู่นี่ก่อน เฮาเก็บหักกันจองเลยแล้วแล้วเฮาจังไปเก็บหักคันส้มเนาะ
เนี่ยเสร็จ แล้วนี่เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวอันนี้ก็เบิ่งผลมันก็พัก
อันนี้ก็เอาเลย ป้าดหักซี่กะบักหลายๆโน่
อืม
เก็บเอาเด้อ เก็บหลายๆเด้อ เบิ่งเอ้ยนกจิปาดหักอันนี้ไปหอมก่อน
เอาไว้นี่
เก็บไปให้ มีเฮาบุญมีคันส้ม
ก็ได้ขันเป็น
อันหักอันนั้นนะ หักอัน
นี่บ่มีลายเลยลูก
อืมหักเลย
เนี่ยเขาเหยียบบืด เนี่ยเขาไปเหยียบมัน
เบิ่งเด้อบนได้มีหักไหลเราจะเย็บเด้อ หักอันนั้นนะอ่ะหักก็หักกัดคิ้วนะ
หรือว่ามันก็ได้ขันเป็นหนึ่ง
เลยโอ้ลูก
เป็นหวะ
จ่อยเหยียบเต้นมันปกเรา
เฮ้ยไป เก็บไปเลยทางใดมีหักกันจองหักอันมันบ่คมแล้วก็เก็บไปเลยเด้อ
ครับ อย่าลอยนะ
ร้อยก็เก็บเลย เก็บเอาหลายๆเลย
ก็สิได้ไม่วินเอาควายมาจำ
อืม
อันนี้
ที่อันนี้ก็ได้หัก
เน็ต เก็บรายได้มั้งเด็กขันสูง
เด็ด ได้จะเดินบัตรด้วยกันจุ้มอีเมว่า
แม่เอาไปคั้นส้มอย่างนั้นก็ได้แซ่บเจ็บ
ถึงเดี๋ยวก็บ่ได้มามาให้แต่ยังได้
เพิ่นก็มาแต่สุดอันนั้นพุ่น <laughs> พาคนมาเก็บ
เก็บของสูงซะก็ได้
แม่งบ่มี ฮะโอ้ย
จะหย่อนมาดีกำหนึ่ง
ย้อนบักดีแท้อยู่พุ่นน่ะ อยู่อัน แต่สวนสาวลีพุ่นน่ะ ป๊อดดูบักงามๆแบบว่าอัน
จนสลีบะ บนตัวอยู่
เอ้ย แบบว่ามันอันนั้นนะ จีนเขาไปเฮ็ดสวนมะม่วงแล้ว มันอันนั้น
มีลายลูก
จีนเขานี่แล้วมันย้อนบักดีดออกบักหลายๆ
เดี๋ยวเพื่อน
เก็บหนึ่งแสน
เออแม่นแหละอันหักตัวนี้เฮาเก็บใส่ถุงยางเด้อเบิ่งเด้อยายอันเย็บนั่นเด้อเบิ่งเอ้ยนกอีดึงเอาหักซี่นี่ก่อน
เนี่ย
นี่ นี่หักซี่
หาเอิ้นบ่ติ
เอาหักซีก่อน
ผู้สาวเอิ้นไปเฮวเต้แม่ติ แม่นบ่
เก็บเอาหัก
บ่แม่น
ไปขันสูง
เอาหาคนหอมหนึ่ง
โดย
งานอะไรตะของ
ดึงหาก่อนหอมเลย
ไปอะไรตะของ
ผักซี่บักงามๆ
แม่
สิสะแกงซีน
แม่จะหักกัดที่
<coughs>
ตุ่ม
สมกเขียดหมกอึ่ง
เอิ้ง นี่กู
ถ้าจิไปเอาอึ่งซะฮึ
ไปสองอ้ำคำนะ
เออ
คำไปใต้ คำใจกิโลบ่นก
ไปกิโล
อืม
เออ มาวะ
นี่อะทอม
เออ ไปนุ
อืม มาแล้ว
เห็นทุกคนพอดี ลูกหลานเพิ่นส่วนไปไตกิโลการกิโล เพราะว่ากิโลช่วงนี้มันมีหลายได้เนาะ บ่จำเป็นต้องซื้อหากินตามธรรมชาติตัวแห้งเนาะ
แม่น
อืม ผู้ใดอีมาได้ไตกิโลน่ะ
เพิ่นเพิ่น
เออ
เพิ่น
ไปเป็นหมู่กันเนาะ
เนี่ยหิน
มันเป็นเหยียบมันเด็กใหญ่นั่นเลย
นี่อ่ะ
เอาไปนาเขาหน่อยหนก
อืม
หุ้นหนกนาหน่อย
นะคน
ตะคุยน่ะ
เออ
ป้าบุยานนี่
ยันละ
ย
อย่าเอาปลาเอาปลาซ้ำกัน
มีตัวพี่ก็ตัวอาจิ
เออเนี่ยบุลงน้ำเนาะ
ตัวจริง
ตัวอาจิไอ้คุณ
นี่
ไต้ขวาเลย
เออ
เอ้ยนกสิอีใต้ได้
ได้
เออมีแตน
เอ้ยนกใต้บ่ได้ขวาน่ะ
นี่แหละดิ
นก
เนี่ยกูไปจกเอาเลยนะ
เอ้ยนกยานโน
อย่าให้
อูอย่าอันโลก
เก็บผันสุ่มซะ
ยาน
อย่า
คุณยัง
เอ้ยนกจะได้ยาน
ผักซีอะไรเนี่ยนี่นะ
เออเอ้ยนกเก็บผักซี
อ่ะไปสิปุ
น้องอันนี้เก็บผักซีก่อน
มันเฮินกับกับสี
ใช่ใช่ค่ะ
เพิ่นก็เก็บผักซี
เนี่ย
อืมอืม ไปมันแก้ว
ไม่ซีว่านะ
เออผักซีแล้วเอาวางไว้นี่เด้อ นี่เอ้ยนกสิดึงเอาอันนี้ไปคั้นส้ม
อันนั้นเห็ดเงา
มาลับ
จากสีกันดึงเอาไอ้นกบักได้
ตื่นห้ามกูกิน
อืม ผักซีบักหลายๆหนู
นี่ กูปลาเติมอาหารกูปลา
มีข้าวหวาน
ก็แล่น
เนื้อ
จะไป
อืม
หวานนะมันอื้ออื้อ
ได้ อยาก
เนาะ
แค่ทำเขาอุ่น
อืม เฮ็ดสวนผักอยู่นี่
อืม
ปลูกสาลีเด้
นั่นเลย
อ่าผักซีระวังไว้นี่เด้อเบิ่งเอ้ยนกอันใจเก็บผักอันนี้ก่อนเด้อ
กัน
เก็บผักไปให้ปานะคั้นส้มเนาะ
เงิน จะได้พวกที่ไม้อ่ะ
เรียนเป็น
ซีเอฟจะนี่
กูเอิดมันจะว่านกนกกับเลี้ยวบัวพานน้ำกู
<laughs> บ่ได้ยินเด้
นกไปเก็บผักนะนกไปเก็บผักนะอ่ะมันบ่มาที่ปูสลีเลยมันเหลวกันวะ
<laughs> เจ้าอาจจะปลูกสาลีซะ
ลุ่ม
อืม ถามเซตว่า แม่เด้อาไปใส่ว่าแม่อยู่ห้องน้ำบ่นี่ แม่อยู่ห้องน้ำเลยเพิ่นคิดว่าเอ๊ะเจ้าบ่ไปนี่นะ แล้วชวนเด็กน้อยลงมาทางนี้
กูคือกูมาเหรอเออมึงมาเก็บผัก มันพานน้ำกูจะเหือกกูจะลงมาปูสลี
อืม
ปูสลีวัดเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็บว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 
อันส่วนเฮาอยู่ล็อกนี้แม่นอันใดก็อะ
นี่น่ะหอมห้าง
หุ้น
เนี่ยปูสลีคุณ
น่ะปุกสลีน่ะ
เอออันปลูกสาลีขึ้นเนี่ยเนาะ
เออ
เออ
แล้วกกจะหุ่งอันเก่านั่นอยู่ยันใดน่ะ
หักเลยดิฮันน่ะอยู่สวนนั่นนี่
มันหัก กูดังกูเหมียนบุด
อยู่อันอยู่ยันทางนี้หรือว่าทางนี้
อยู่ที่ตะกลางอยู่ตะกลาง
กูเหมียนบุดเลย
เออ
เดี๋ยวฮักซี่เลย
มือมือเช้านี้เฮาก็มาเบิ่งสวนมาเบิ่งสวนเลยเฮาอันลกหักไป
นก
อัน นั่นแล้วว่าหักบักงามๆหั่นน่ะ หักก็ได้ว่าบักงามๆอยู่ลุ่มหั่นนะแล้วส่วนอีกน้อยลงมา
งามแท้คอยไม่วินแล้วมาทำ จะได้มีหงยางเก็บไปต่างหากขั้นสูง
นกอีกนี่หักอันนี้นะ หักซี่นี่
จะบ่เดี๋ยวมาหงยางมาเลยอันเดียวนี่
ต้องย่างเฮ็ดเอามาอันเดียว ว่าเอามาเฮือใส่อันผักอันนั้น ผักกัดคิ้วไปคั้นส้มแด่กับผักอัน นั้นไปนึ่งกินแน่น่ะ ผักไข่เคียดอยู่นี่ก็ยังมีอยู่บ่ฮึ
จ้ะ
ผักไข่เคียดบนทางของมันนี่นะ
จ้ะ
อ่ะเอ๊ะเอาอันนี้ไว้ให้เอ้ย
ตาหัวมาเลยนี่
อืม
มีหัวแล้ว อ้าว
คน ฮะ ป้าทุกคนเนี่ย ผัก บักงามๆก่อบักงามๆบักใหญ่ๆเลย อ่า เก็บเลยเก็บใส่กันเลยเฮาน่ะใช้มีดเฮาเด้
ไอ้คน เอาวางไว้แม่
เอ้ามีดน่ะ อืม
เอาวางไว้เอาก็มาเฮ็ดแต่
อืม ป้าทุ อ่ะทุกคนเดียว มามา ฮะ เด้อ สาวนกจะพาทุกคนไปเบิ่งไป เบิ่งผักทุกคนเอ่ย ความไล่ความงามเนาะ ทางนั้นกะอ่าเพิ่นเก็บอยู่ทางนั้นนะ ปอดนี่ นี่ หุ่น แม่นเบิดแน่หุ่นน่ะ อืม นี่ สนุกพามาเบิ่งทางนี้เนาะ ปอด นะ ผักอันนี้เราจะอัน เอ่อเก็บไป คั้นส้มทุกคนเอ่ยไปเฮ็ดอันส้มผักเนาะหรือว่าผักดองหั่นแหละนี่ ปอดหุ่นเนาะ อุ่นเนาะ อันเอ่อสาวนกกับ เด็กๆเนาะพากันเก็บอยู่ทางนั้นทางนี้ยัง บ่ทันได้เก็บมาเนาะ ทุกคนเอ้ยเนาะ เด็กๆเฮาก็ซอกเก็บอยู่ทางนั้นหุ่น อ่าทุกคนเอ้ย เอาเดี๋ยวสาวนกก็จะได้เก็บผักนำ ลูกน้ำลานอีกตึ้มก่อนทุกคนเอ้ย จะเอาไปหลายๆนี่แหละไปแบ่ง พี่แบ่งน้องกันเนาะแล้วก็จะได้ให้แม่ของสาวนก อ่าเฮ็ดส้มเฮ็ดดองไว้ให้เพราะว่าสาวนกเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดบ่เป็นทุกคนเอ้ย เอาเดี๋ยว ได้พาหลานๆเก็บผักก่อนทุกคนเอ้ย เบิ่งเด้ออย่าแยบผักเด้อ
บ่
อืมค่อยๆอยู่ทาง
มันแม่วางไว้คือ
เอาตัวนี้นะเจ็บ
นี้ก่อนเนาะ
อันนี้แม่จึงขันต้มอันนี้นี่มันกะนั่นน่ะทำมัน
มาก จะเปลี่ยนแล้ว
โดย
มาไปแกงมาอืม
ไป
บ่กัน
เอาหมด
ก็บ่เอาดอก
ใช้ดอกนี่
เอาละ บ่เอาอันหัก
บ่หักบ่เอา หักมันยาก กินไม่อร่อย ยาง นี่ทุกคน ในถุงยางบักใหญ่ๆนึงแล้ว ป๊าดเดี๋ยวๆๆๆจีได้ให้แม่ของสาวนกเฮ็ดส้มไว้แล้วก็จีได้เอาไป ทางข้าวตรงเรื่องกินแด้เนาะ อืม สาวลีกินดีขนาด ส้มผักนะ
มามาเลยแม่นเลย อันลุกมาบนเขาให้ลุกหากันแล้ว
อืมลุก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 แล้วจังเด็ดหากมันก็ได้ อ้าวอยากได้มีดบ่ผู้ใดเอามีดนะ เอาบ่เอ้ยนกเอาให้เออ อุ้ย มีหยัง
เขาเป่าอันนี้คือจะโดด
อันดูดิเอาเป็นหักเลยอันนี้นะ
อืม บ่เอ้ยนกสิเอามาตัดอันต้องมาตัดอยู่เนาะเอ้ยนกเอามีดทั้ง ไอติ ไอติเขาเฮียนอยู่ห้องปอหยังแล้ว
สอง
ปสองพิมพ์ดิ
มาหา
ปห้า เอี้ย ยังหูน้อยก็ดอกปห้าน่ะ
ตัว
ว้า
ตัวเดียวหน่อยนะ
หูน้อยแล้วอายุย่างอันอายุหลายซื่อๆเนาะ เป็นอันเป็นคนแก่น่ะเนาะ แม่นบ่ แม่นแก่บ่
อือ
แก่ก็อันแบบว่า คนอัน
คนเตี้ย
อายุแก่แล้วคนหูน้อยนะ
อืม น้องแก้ม เตี้ยแล้ว
ฝนเดอยู่ห้องปอหยังแล้ว
มหนึ่ง
มหนึ่งมหนึ่งขี้ไก่
ไอ้มึง
บ่แม่น เรียนหนังสือได้บ่วะ
ได้เด้อ
ได้แด้ เออได้แด้ก็ดี คันคันบ่ได้ก็แม่นปหนึ่งมหนึ่งขี้ไก่
ได้บางโต หนึ่ง
ปาโธ่ <laughs> ได้หลายเนาะ ผักอันนี้เราเอาใส่ที่เด้อลูกเด้อ
อันนี้เลย
โดยใส่ที่เพราะว่าเราจะเอาไปคั้นส้มอันปาโธ่
อ่ะ
อืม ตอนนี้ อืม
จะเต็มแล้วตี
ยังจะคู่
เอาเต็มเต็มเลย
เนี่ย ยังจะคู่หรือเนี่ย
เขาเอามันเต็มหงยางเต็มคู่เขาจังเมื่อเนาะ
อืม
เอาบ่
เมื่อมันค่ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็มาเลย
คำใดในหนึ่งเขาก็มา
เออ ค่ำได้แล้วเขาก็เมื่อเมื่อเมื่อไปอันเจียมเครื่อง
กินข้าว ก็มาหาเวนก
มาไตกิโลเนาะ
อาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็
อืม
คัน
ไปกินดอเลย
เออคันบุญมีบ่ให้เนาะเขามาเนาะ
หมอลักมาเอา
<laughs>
เจ้าก็นั่งลิ้นอยู่นอก
มันให้ก็ได้เข้าไปเอา
มุมตามันไหม
มุมตาไว้มันก็ให้
มา
<laughs>
หยอกมันเอาเกมรถตาลูกเอาทั้งกระตุ้นนั่นเบิ่ง
อืม
เอาไปเรียกมา
เอาไปเงียบ
โอ้ เดี๋ยวลูกอันมาทางนี้งามงามเออเก็บมานี่ก็เนาะคือว่าย่างได้เอา เก็บมาทางนี้ปั๊บ
น้ำ
เก็บมาเก็บมาเด้อ
เดี๋ยวตึ้งเดี๋ยวตึ้งน้ำ
อ่า
ปัดรถปัดรถ
ปัดสิ
เอาสีฟ้า
นี่อย่างน้ำ
อืม
น้ำมะเขือบา กินแล้วเป็นบาก่อ
ปักเก็บ
อืม
ป้าเถียว
ป้าทู
เดี๋ยวเป็นคนดังเลย
อยากเป็นไหนคนดัง
อยากเป็นคนดัง
อืม
ป้า เฮ็ดซะได้ให้มันเป็นคนดังบัดเนี่ย
ส่องติ๊กตอกคนนี้เลยเด้
ย่าง
ช่อง TikTok มีแล้ว
อืม
ย่างมาละกะ
ป้า
ย่างมาละกะให้คลิป
ชื่อ ชื่อ TikTok ว่าแนวใด
เขาเขากันติ
เท้าขันติ
อืม
เออ
เพื่อนเขาติ๊ก เพื่อนให้เขาติ๊กตอกให้เขาได้แต่เฮ็ดเฮ็ดอันอินติ๊กตอกบ่ได้
มือหน้ามือหน้าแล้วเฮ้ยนกเบิ้งดิเด้ TikTok นะ TikTok มีคนติดตามจากคนแล้ว
คนเดียวหนึ่งดอกนั่น
คนเดียว ป๊า
อืม
ดโธ่ ไล่แฮะ เพิ่นเพิ่นอยากเป็นคนดังว่าซั่นทุกคน แต่ว่าเพิ่นมีช่อง TikTok เป็นของตัวเอง
คนนี้ คนนี้
แต่ว่า
ก็นี่แน่
คนนี้อยากเป็นคนดัง
<laughs> มี
คนนี้
มีคนติดตามอยู่คนเดียว <laughs> แม่นแม่นผู้ใดติดตามลูกนะ หึ ผู้ใดติดตามนะ
อันนี้บอกเอา
อืม
บ่ฮู้เลย
อันนี้เอาบ่
อืม
แม่นผู้สาวเอ้า แม่นผู้สาวติ
เอาเลย เอาหัน
สาวหน่อย
ผู้สาวน้อย
สาวหน่อยติดตาม
สาวแอด
<laughs> สาวแอน
แม่นบ่
บ่
บ่แม่น
บ่เด้อ
สาวหยัง
บ่ฮู้นะ
บ่ฮู้ซ้ำ
กด ผู้ชาย
ผู้ชาย
ค่ะ
เออหอมติเออลงก็เฮ้ยติ แม่นบ่
สาวหน่อย
เออ ไปเอาไปเก็บหางนั้นไม่ใช่หางนั้นคือว่าก่อย่างเด้ไป
ไปเต็มแล้วอันนี้ห่อ
อืมเก็บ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  อย่ากดเยอะโย
ปีนหน่อย
เป็นอย่างก็ เจ็บเท้า เท้าคุณเป็นอะไร
โอ้ ตอนนั้นคิดว่า
อืม
ล้างเอง
เอ๊ะมีใบกุ้มบ่ฮะอยู่เก็ดเนี่ย
ว่ามากุ้ม
มีบ่ โอ้ย
นี่
นั่ง มีใบงามบ่
หุ่นว่ะอยู่ลุ่มอันนั่นเด้อ เดี๋ยวนะหุ่น ไปสวนเขาเจ้านะเห็นบ่หุ่น
มันแก่แล้วเนาะ
ดอกมันน่ะ
เป็นดอกแล้ว
อือ
นี่แก่หมดแล้ว คันมันอ่อนมันอันใบอ่อนใบพุงไม้แฮ เอาเก็บไปดองไว้
ลองไปเบิ่งเบิ่ง
เนาะเอาไปเบิ่งเนาะ
อืม
แล้วเฮือมีอันอ่อนเอาเก็บไปดอง
อาบน้ำพร้อม
อืม
ไปที่เนาะ
บ่ยันปิงเนี่ย
บ่มี
นี่
เอ้ยน้ำนอง
มีแต่อยู่ลุ่มเลย
น้ำนองจะได้อ๋อ
เออน้ำนองบ่อาบ
เนาะน้ำดำบ่ดำ
แค่ว่าอาบหันผมเห็นน้ำแดงน้ำนอง
ขี้ยาน
น้ำดำ
น้ำแดง
น้ำดำ
น้ำน้ำน้ำกาแฟ
น้ำกาแฟ โอวัลตินดิ
อืม
กาแฟละบ่บ่ได้ลองซีมึงนี่
แซ่บกว่ากาแฟ
บ่อันนำนี่นะบ่ได้ลองซีมึง
มาประเซ็น
มันแดงกาแฟน่ะ
มาประซี
เลียดจาง
อย่างติจะไปซีมเบิ่ง <laughs> มือมือหน้าเราไปอาบแล้วลองซีมมึงเด้อ
มา บัว เด็กซีม
เอาเฮ็ดอันหมาอันนั้นน่ะสิอันเฮาจับแล้วมันหลังบ่ออกนั่น
เอาไปให้ เยอะเยอะให้กินดีดีหันหันเผ็ด
อืม ขึ้นฮอดบ่ขึ้นฮอดพ่อบ่
อืม อีเม่ อีเม่เฮินน่ะกินดีดีเลยสมน่ะ
ขึ้นฮอดก็อดเอาเด้อ สู้ๆ อันยังบ่เก็บไปให้แม่เฮ็ดส้มเลย
อืม
อืมเก็บเอาดิ เก็บไปอัน
มันให้อีเม่เฮ็ดอยู่เฮือนเอาไว้กัน
ให้แม่ตำส้ม เออไอ้ติเฮ็ดไว้แล้ว
อืม
กินบ่เบิดเทื่อเราบ่เอาไปอีกเทื่อ
เอาไปนี่เนาะ
อืม
เออแม่น ปาดโถ
อันนี้ดินะเอาไว้ซะ
ไปนี่เลย มาผักอันนี้เฮาพอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ไล่แล้ว เต็มถุงยางหนึง
ยังยังกิน
หิมเออหิมเก็บเอาเลย คันถ้าว่าอันบ่เอาหักอันนี้ก็เอาหักอันเก็บหักตัวนั้นหุ่นเอาไปให้แม่แกง
เอามีดปาดบ่พิมพ์
เอามีดบ่ไหน อืม
เก็บผักซี่ไว้ได้
ไปให้ไปเก็บทางนั้นมันเนี่ยไปเก็บผักไปอัน
อันนี้เอาไปไว้ซะ
แกงเออเอาไปนี่ก็ไปก็ได้ไหน
อ่ะ ไอ้พูดนี่
อืม
บ่มีนะ
มาเอาอันนี้มันเนี่ย
อันโน้นมันเป็นหนัง มันบ่อยู่
เออมันมันมันบ่อยู่เลยนะ
ไปไปไปเอาอันนั่นนะ
โอเคทุกคนตอนนี้สนุกก็จะได้ พอกันเนาะนี่ผักป้าตัวนี้จะเป็นผักแกงเนาะตัวนี้นะ นี่ผักแกงอันนี้ของน้องหิมเพิ่นเนาะอันนี้ผักซี่ อ่า ทุกคนเอ้ย นี่ ตัวนี้มัน ยังปะไว้อยู่เนาะในห้องยางมักยังๆนะ อ่า เดี๋ยวสาวนกจะได้พาทุกคนไปเบิ่งสาลีพอเท้ากันเนาะ อ่า พอเพิ่นก็หิวมาเบิ่งมื้อเช้ามื้อแลงเลยนี่ เฮือนค่ะ ดังนั้น ตัวนั้นจะเป็นอัน นั้น คอกไก่ คอกไก่เพิ่น ปอดกกมะเขือบา ได้ยินเขาเจ้าว่า แค่อันกินแล้วเป็นเป็นบาสิติ นี่ ปาโท อันนี้แม่น สาลีพอเท่า
ไปสิเด้อ ไปได้เลย
พอเท่าปลูกสาลีไว้
เออหันไปไหนก็
อืม
ไปไหนก็ง่าย
ก็งามแล้วเนาะ โอ้ ระวังข้าเดินหน่อยเด้อ
อิ่มระวังดับได้
เอ เออ มันเงาตัวอันอยู่หันเนาะอันเสืออัน กกจะหุ่งนะ
เข้ามามี
บ่เข้าไปเอ้ยนกนะเอ้ยนกเขาบ่ได้เอ้ยนกผู้ยัง
น่ะ เนี่ย เนี่ยเขาบังเรื่องเนี่ย
เอ้ยนกจินี่แล้วเด้ เอ้ยนกจินี่แล้วเด้บ่นี่นี่ นี่หอมเอ้ยนกนะ สลีพอเท่าอันนี้นะ เฮ็ดปลูกสลี มาล้อมหัวล้อมปลูกสลีไปเนาะ ปลูกสลีไว้ให้ลูกให้หลานกินว่าซั่นนะ <laughs> มาเด้อมาเด้อเอ้ยนกอีนี่แล้วเด้อ มาเด้อ อ่าทุกคน พวกมะฮุ่งซ่าก็หลายขนาดเนาะอันเขาเจนเขาเอิ้นมากอันมักฮุ่งซ่าบ่มะฮุ่งซ่าแดงเป็นยาเด้เห็นเขาเจ้าอันซื้ออยู่มักฮุ่งซ่าแดงอ่าเพิ่นเขาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนั่นน่ะมะฮุ่งซ่าแดงน่ะ
ออกมาไหนกัน
เป็นดอนบักใหญ่ๆ
นั่นนี่เคยตรงกลางมาดีเลยนะ
มาหิบมาหิบมาเด้อไอ้นกอีกกลับแล้วอ้าวยืนเป็นแห้วยืนงามงาม
อะไรเว้ย
ยืนยืนเป็นแห้วงามงามอุ้ยอ้าวยืนเป็นแห้วงามงามอ้าวฝนอันยืนเฮียงกันเออยืนเฮียงกันงามงามอ่าเดี๋ยวเฮาเกี่ยมเมื่อเฮือนเนาะเกี่ยมนี่เฮานะอ้าวจังซั่นแหละเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กันทุกคนเอ่ยหุ่นน่ะปาดเถอะ <laughs> อ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
สบาย